หน่อยครับ เป็น พระพิฆเนศทรงพิณนะครับ ท่าเหาะคือปางผู้หญิงผมนะครับ ขอทำความดีหน่อยครับ เดี๋ยวผมจะปรับให้ขอบหรือเส้นคมขึ้นอีกนะครับ ก็ ครับพี่ๆกู้ภัยแบบช่วยคนภาคเหนือกันเยอะเลย ไงพี่ๆกู้ภัยอยากได้องค์คเนศ ก็โทรมา ขอไปบูชาได้นะครับ ผมก็ไม่รู้จะช่วยอะไร ผมก็โดนรถชน ป่วยอยู่บ้านนะครับ เอาถ้าไง ก็เคยน้ำท่วมตอนน้ำท่วมตอนอยู่แยกนิคมก็โดดขึ้นรถพี่กู้ภัยไปช่วย ชาวบ้านที่โดนน้ำท่วมไปอะไร ก็เคยไปช่วยนะครับ อันนี้ผมก็ ตอนผมไปเชียงรายขี่รถจักรยานไปวาดรูปที่เชียงรายคนข้างทางก็ซ่อมรถให้ผมตลอดทางเลย ดูแลผมอย่างดี โอเคครับ ยังไงพี่ๆกู้ภัย ช่วยคนเชียงรายอยากได้องค์คเนศองค์นี้ก็บอกนะครับ เดี๋ยวผมจะฉีดไปให้นะครับ แต่คงไม่เป็นโลหะนะครับ ผมก็ไม่มีโลหะครับ คงเป็นใยพลาสติก ใยสังเคราะห์พลาสติกนะครับ โอเคครับ โน้ตก็พยายาม จะให้กำลังใจนะครับ มีองค์คเนศถือพิณนะครับ ทรงพิณท่าเหาะนะครับ ยังไงอยากบูชาโทรมานะครับ ที่ กับผมพี่ๆที่ช่วยคนภาคเหนือครับ เดี๋ยวน้ำก็จะลดแล้วครับ สู้ๆครับคนภาคเหนือ ขอบพระคุณตอนที่ผมขี่ไปวาดรูปที่เชียงรายที่ดูแลโน้ตอย่างดีครับ ตอนนี้โน้ตโดนรถชนป่วยครับ อยู่บ้านครับ องค์คเนศคุ้มครองครับ ทุกคนเลย เป็นเรื่องร้ายๆมันจะหายไปนะครับ สู้ๆครับ ไปแล้วโน้ต ทำไม่สวยโทษทีครับ เดี๋ยวแก้เส้นแก้อะไรอ่ะ โอเคครับ <laughs> พยายามปรับบัตรให้เส้นลึกไง ขยาย แล้วก็ปรับอะไรเงี้ย ปรับขึ้น กดบัตรเนี่ย ผมใช้สองมือกดให้เส้นลึกลงไปอะไรเงี้ยครับ โอเคครับองค์คเนศทรงพิณนะครับไงพี่ๆกู้ภัยอยากได้บูชาติดต่อมานะครับ <laughs> แล้วก็ไม่รู้จะช่วยอะไรครับ ขอให้ทุกคนปลอดภัยกันทุกคนเลย ไปแล้วครับ ผมอยู่สวนอาหารเก้าเหรียญครับ ก็ล้ออะ <laughs> รถชน ครับ โอ้งานจะเสร็จแล้วครับ <laughs> ฉีด ประมาณ 2 ทุ่มแล้วครับ ขอให้พี่เนตรคุ้มครองทุกคนทั้งโลกเลยนะครับ ไปแล้ว